Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday.
อ่ะลุงเกียรติด้วย
Happy birthday to you.
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง BEe Mim นะคะ วันนี้จะมารีวิวของขวัญวันเกิด ซึ่งแบบว่ามันเซอร์ไพรส์มากเพราะว่าน้องชายคือส่วนหนึ่งในของขวัญชิ้นนี้เลยค่ะ นั่นก็คือ กระเป๋า อันนี้ก็จะมาแกะไปพร้อมๆกันเลยนะคะ เนี่ยค่ะ เอ่อกระเป๋ารุ่นนี้หน้าตาเป็นอย่างนี้ค่ะ อันนี้คือด้านหลัง อันนี้ด้านหน้า คือจะเป็นเรียบๆกะว่าจะใช้ได้ตลอดตลอดเรื่อยๆนะคะ อันนี้คือรุ่น เอ่อ รุ่น Zuma Crossbody นะคะ มีป้ายให้เรียบร้อย ตึง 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 ข้างในก็จะเป็นสามช่องอย่างนี้ ช่องนี้แป๊ก แป๊กที่หนึ่ง แป๊กที่สอง แล้วก็ช่องซิปตรงกลาง ใส่ของได้นี้ ใส่ของได้หลายช่องมาก ในการจับแล้วก็แต่ละอันตรงนี้ก็จะมีซิปด้วย ของตรงด้านข้าง คือถือได้ว่าเก็บของซุกซิกได้หมดเลย นี่ก็มีช่องใส่บัตรแนบอะไรได้ด้วย ก็วันลงแค่นี้ค่ะ บรรยากาศวันเกิด นี่คือของขวัญวันเกิด บ๊ายบาย